ตลาดนัดเดลินิวส์นะครับได้รับความนิยมมากนะครับเมื่อวานวันนี้เราเสนอเรื่องบ๊ะจ่างเจ๊ชื้อ
โอ้ เจ๊ชื้อฮะ
ครับผม
ครับผมก็
ครับ
คืออันนี้ ได้รับผลกระทบจากโควิดโดยตรงเลยครับ
อืม
เพราะผู้ที่ทำบ๊ะจ่างขายนี่เป็นอดีตก็คือยังเป็นแอร์โฮสเตสอยู่
อ๋อไม่มีเครื่องบินบิน
ครับช่วงนี้ถูกพักพักสายการบินก็เลยต้อง ต้องมาหารายได้พิเศษ
อืม
ซึ่งอ่าชื่อคุณน้องตูนนะครับอธิชาจิตอารี
โอ้โหแล้วก็ไม่ต้องห่วงฮะเป็นแอร์ใช่ไหมสวยแน่นอน
ครับ
นี่ฮะ
ก็คือเหมือนไปไปได้สูตรบ๊ะจ่างมาจากคุณแม่สามี
ครับ
ก็เลยคือปกติทางคุณแม่สามีก็ทำบ๊ะจ่างแจกกันกินในกลุ่มเครือญาติพี่น้องและ
อ๋อ อืมอืม
ในอยู่ช่วงที่ตัวเองพักงานก็เลยนึกขึ้นได้ ก็เลยทำเนี่ยขอสูตรคุณแม่มา
เออ
ก็เลยทำบ๊ะจ่างทำอยู่สองรสเองครับมีรส รสไส้เค็มกับไส้หวานก็คือ อ่าประเด็นก็อยู่ที่ว่าเป็นบ๊ะจ่างที่มีรสชาติเข้มข้นเครื่องแน่น
อืม ครับ
ก็ซึ่งอ่าไส้ก็มีทั้งเกาลักเห็ดหอมไข่แดงกุนเชียงแปะก๊วย เผือกกุ้งแห้งชิ้นโตๆเลยครับ
โอ้โห โอ้โหน่ากินมาก
อ่าก็มีอันนี้คือไส้ไส้เค็มในภาพที่เห็นน่ะและอีกไส้หนึ่งก็จะเป็นไส้หวานก็จะมีพวกเผือกแปะก๊วย
ครับ
พวกอะไรพวกนี้ผสมกันเกาลักเป็นรสหวานทำอยู่สองรสเองครับ
อืม ครับ
แล้วก็ราคาจำหน่ายก็คือ อ่าอ่า ลูกละหกสิบบาท
ลูกละหกสิบบาทครับ
หกสิบบาทครับผม
ครับผมเนี่ยแล้วก็ขายอยู่สองแห่ง
ครับผม
คือมีหน้าร้านด้วย
อ่าครับผม
อ่าครับผม
ก็คือขายที่อ่าที่ในหมู่บ้านสรัญญาซอยสองสาขาใหญ่ถนนพระรามสองซอยหกสิบแปด
โอ้ไกลไป
อันนี้น่าจะเป็นที่บ้านฮะ
เออ
อ่าแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่สาขาหัวลำโพงปากซอยมังกร ก็มีบริการจัดส่งสินค้าก็คือสามารถสั่งซื้อได้สามช่องทาง
เออ
อ่าก็คือทาง ไลน์ แล้วก็ทาง Facebook แล้วก็ทางโทรศัพท์
นี่ฮะเราขึ้นที่หน้าจอนะครับสนใจก็โทรไปหรือว่าติดต่อไปตามช่องทางนี้เลย
ครับผม ครับผมหา อ่าติดต่อหาน้องตูนครับ
อ่าน้องตูนอธิชาจิตอารี
อ่า ครับผมอ่าได้ทั้ง ไลน์ ทั้ง Facebook แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือ
เขาบอกว่าอะไรนะอ่าบ๊ะจ่างนางฟ้าอะไรนะใช่ไหม
บะจ่างนางฟ้าอะไร
ใช่
อ๋อครับผม
เดี๋ยวผมดูนิดนึง บ๊ะจ่างเจ๊ชื้อแสนอร่อยสูตรเด็ดนางฟ้าท้าให้ลอง
อ๋อ
อืม
ก็เป็นนางฟ้าจริงๆครับแอร์โฮสเตส
อ่าพี่โก้ให้เองไม่ใช่เหรอหัวเนี่ยใครให้
อ๋อหัวหน้าหมูให้ครับหัวหน้าหมูครับ
หัวหน้าหมูให้อ่ะอ๋อนี่ฮะ